โอเคค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออ่าขออาจารย์แนะนำตัวนิดนึง
ครับ ชื่อว่าที่ร้อยตรีมนตรี วงษ์รีย์นะครับ จากวิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการขยายผลอ่ากระเทียมอินทรีย์ยังไงคะ
ก็จะช่วยในเรื่องของวิชาการนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรที่ร่วมในโครงการนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าจะช่วยทีมในเรื่องของการวางแผนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นการตรวจแปลง
อือฮึ
การลงพื้นที่แต่ละครั้งอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ด้านนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะถึงได้มาเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ครับ ก็จะพอจะมีความรู้ทางด้านเกษตรอินทรีย์บ้างเพราะว่า
อือฮึ
เป็นคนที่ใฝ่ฝันที่จะทำเกษตรอินทรีย์มาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าจะไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
อืม อ๋อ
พอมาอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับว่าได้มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมด้วย แล้วก็เรียนรู้ไปกับเกษตรกรพร้อมๆกัน แล้วเรามีอะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนกับเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะเอ่ออาจารย์เป็นนักวิจัยด้วยเนาะค่ะค่ะ
ครับ ก็จะเป็นเรื่องวิจัยเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมลำน้ำแม่ฮ่องสอนครับ
อืม
ก็จะมีเรื่องเกษตรอินทรีย์ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะคือก่อนหน้าที่จะมาเอ่อร่วมโครงการนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
การการได้ฝึกฝนเป็นนักวิจัยเพื่อท้องถิ่นมันทำให้เราเอ่อเกิดความมั่นใจมากขึ้นยังไงคะ
มันก็จะในเรื่องความมั่นใจนี่มันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ามันจะเกิดความรู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจ
อืม
ที่เราได้ช่วยช่วยเหลือชุมชน
ค่ะ
ได้ช่วยเหลือพัฒนาชุมชน แล้วก็เหมือนกับว่าได้เรียนรู้ชุมชนไปด้วย
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าเรามีความรู้ร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ
พอเราลงชุมชนปุ๊บจะกลายเป็นว่าจากที่เราคิดว่าเรารู้ร้อยเนี่ย
ืม
เราอาจจะรู้เพียงแค่ห้าสิบหรือสี่สิบอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าบางทีคนในชุมชนเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้มากกว่าเรา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสแสดงออกอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นองค์ความรู้ที่ฝังลึกในชุมชนอยู่แล้ว อย่างเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วครับ
อ่ะ
มันมีนานก่อนที่จะเกิดคำว่าเกษตรอินทรีย์ด้วยซ้ำ
เป็นวิถีเดิมของชาวบ้าน
ครับใช่ครับ เราแค่ให้เขารื้อฟื้นวิถีชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม อือฮึค่ะค่ะค่ะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอ่อจากการที่มาร่วมโครงการนี้มีมีความเอ่อตื่นเต้นภาคภูมิใจหรือมีข้อกังวลอะไรบ้างคะ
ในส่วนของความกังวลก็จะเป็นในเรื่องของการ อ่า การที่เรามาทำโครงการวิจัยปีนี้เนี่ยเป็นปีแรก
อืมอืม
ดินแต่ละแปลงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกัน
อ่า
แล้วก็บางทีชาวบ้านหลายๆคนเนี่ย
แต่ละแปลง
พอมาเริ่มปีแรกเนี่ยบางทีเขาจะเกิดความคาดหวังสูง ว่าปีแรกอะผลผลิตต้องได้เท่านู้นเท่านี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเคยฟังมาว่าทำเกษตรทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยอาจจะได้ผลผลิตหนึ่งถังได้สองร้อยกิโลอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับการดูแลด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ว่าในปีแรกเนี่ยดินมันยังไม่มีการปรับตัวที่เหมาะกับเกษตรอินทรีย์ เพราะว่ามันมีสารเคมีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะยังดูแลไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ
ยังไม่ค่อยมีความรู้พวกนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ผลผลิตมันก็อาจจะยังได้ไม่ถึงหนึ่งถังสองกิโลอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็กลัวว่าชาวบ้านจะผิดหวังก็พอผิดหวังก็อาจจะมีการถอนตัวบ้างอะไรบ้าง
อืม อืมอืมอืม
รวมถึงองค์ความรู้ในเรื่องของการกำจัดพวกศัตรูพืชอะไรเงี้ยครับ โดยที่ไม่ได้ใช้พวกสารเคมีอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอยู่ในมันมีองค์ความรู้อยู่ในชุมชนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยเขารู้แต่เขายังไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ยังไงนะครับ
อืมอืม
อย่างบางคนถามว่าอาทำน้ำหมักเนี่ยทำยังไง เขาก็บอกสูตรสูตรสูตรมา แต่พอถามว่าอาจได้ลงไปฉีดในแปลงไหม เขาบอกยังไม่กล้าฉีด รอดู รอดูก่อนอะไรเงี้ย รอดูคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย จะเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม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 
หรืออย่างเช่นบางคนอะเวลาเราจะป้องกันแมลงป้องกันไงอะสะเดาข่าตะไคร้สับๆรวมกัน
อืม
หมักไว้หนึ่งคืนอย่างเงี้ยครับ เขาก็ตอบได้ แต่ถามว่าได้ลองฉีดหรือยัง ยังอย่างเงี้ยครับ
อย่างอืม
จะเป็นอย่างนั้น แล้วแปลงบางแปลงก็จะเหมือนกับว่า แปลงบางแปลงจะเป็นเหมือนกับว่าบนเนินเขาหน่อย จะมีหินบ้างอะไรบ้าง ซึ่งสภาพดินก็จะเป็นอีกแบบ
อืม
กับแปลงบางแปลงอาจจะอยู่ในนาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสภาพดินก็จะแตกต่างกันออกไป
ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่อาจจะต้องดูบริบทของแต่ละแปลงอีกทีแล้วก็มาวางแผน
อืมอืมอืม
แล้วก็บางแปลงอาจจะมีการดูแลที่ดีอย่างเงี้ยครับ บางแปลงก็อาจจะไม่มีเวลาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปีแรกเนี่ยก็เลยอาจจะบอกเขาว่าผลผลิตเนี่ยอาจจะยังไม่แน่นอน แต่ว่าถ้าปีที่สองเนี่ยผลผลิตก็จะดีขึ้น
อืม
แต่ว่าด้วยเรื่องราคาเรื่องอะไรเนี่ยก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น ซึ่งบางแปลงเนี่ยเขาก็กังวลเรื่องราคาเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ลองคำนวณให้เขาดู เช่นเวลาเขาปลูกกระเทียมโดยการใช้สารเคมีเนี่ย ต้นทุนเขาเท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยครับ
อืม
บาง
ค่ะ
บางรายเนี่ยต้นทุนเป็นหมื่นแต่พอขายนี่ปรากฏว่าขายได้สักเท่าไหร่อ่ะสักหกเจ็ดหมื่นเงี้ยครับ
โอ้
แต่พอมาใช้อินทรีย์เนี่ยผลผลิตถึงมันจะได้น้อยลง แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องซื้อสารเคมีมาก แล้วก็ราคาเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าผลผลิตน้อย แต่ว่าราคามันดีเนี่ยครับ โดยรวมแล้วกำไรก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆชี้แจงให้กับเกษตรกร แต่ว่าแรกๆเลยเนี่ยปีนี้ก็เขาก็ยังไม่ค่อยเกิดความมั่นใจเท่าไหร่
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ต้องมาคอยกำกับติดตามวางแผนให้เขาตลอดนี่ครับ
อันนี้เป็นบทบาทที่สำคัญมากเนาะเพราะว่า
ครับ
เอ่อนักวิจัยเพื่อท้องถิ่นบางบางทีมเขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเอ่อคนภาคเหนือ จะต้องเสี่ยงกับกับเรื่องการขายเนาะ
ครับใช่ครับ
เรื่องเรื่องจำนวน เพราะนั้นบทบาทของอาจารย์นี่สำคัญมากคือคอยให้กำกำลังใจ
ครับ
คอยนำนำข้อมูลมาชี้ให้เห็นสร้างความเข้าใจเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ดีมากเลย
เราก็จะเราก็จะรวมไปถึงในเรื่องของ
อยากค่ะ
ใจ ใจผมเองเนี่ยผมอยากได้แปลงทดลองสักแปลงหนึ่งเหมือนกัน
อื ม
เพื่อที่ว่าอย่างบางทีเนี่ย อ่าในเรื่องของสารคลุมดินหรือว่าสารป้องกันพวกวัชพืชเงี้ยครับ บางทีถ้าเราจะไปแนะนำเขาบางทีเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นแต่ถ้าเรามีแปลงทดลองอ่ะฉีดให้เขาดูเห็นผล
อืม อยากจะทำให้ดูเปรียบเทียบเลยใช่ไหมคะอืม
ครับใช่ครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นเอออย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในเรื่องของสารทดแทนเนี่ยมันก็จะมีทั้งตั้งแต่เรื่องของการคลุมดินป้องกันพวกวัชพืชใช่ไหมครับ
อือหืออืม
ทั้งป้องกันพวกโรคพวกราอะไรต่างๆรวมถึงพวกป้องกันแมลงแล้วก็พวกฆ่าแมลง
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อเลยด้วยซ้ำ
อืม
อย่างเช่นบางคน น้ำส้มควันไม้บางทีก็อาจจะต้องยังต้องซื้ออยู่เงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในชุมชนก็สามารถที่จะผลิตน้ำส้มควันไม้ได้ หรือบางทีไม่ต้องใช้น้ำส้มควันไม้แต่ใช้พวกข่าตะไคร้ ต้นสะเดาอย่างเงี้ยซึ่งมันมีอยู่ในชุมชนอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
มันก็จะลดต้นทุนพวกนี้ได้
อืม
รวมไปถึงพวกการทำน้ำหมักเงี้ยครับหรือการทำพวกปุ๋ยหมักเงี้ยครับจริงๆแล้วในชุมชนเนี่ยทำได้
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อได้ค่อนข้างเยอะแต่ที่ผ่านมาที่เห็นโครงการเกษตรอินทรีย์หลายๆที่เนี่ยส่วนมากพอทำเกษตรอินทรีย์ปุ๊บ ต้องไปซื้อตลอด
ก็ยังต้องไปซื้อยังมีต้นทุน
ครับใช่ ครับแต่ถ้าเราสามารถผลิตเองในชุมชนได้อะไรได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรจะยังไม่ค่อยเชื่อใจทั้งๆที่เวลาเราซื้อมาอย่างเช่นเราซื้อน้ำหมักมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็หมักจากพวก พืชพวกสัตว์แล้วก็พวกกากน้ำตาล
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ในชุมชนทำได้อยู่แล้ว
อืมอืม
เพียงแต่ว่ายังไม่มีความมั่นใจกันแค่นั้นเอง
อืมอันนี้เป็นโจทย์สำคัญที่จะต้องอาช่วยเหลือกันต่อไปเนาะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากฝากบอกคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้จะในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้นคนเราปัจจุบันนี้ย่อมอ่า
อืม
คนเราในปัจจุบันเนี้ยเริ่มมีความใส่ใจสุขภาพเพิ่มมากขึ้น
อืม
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยไปซื้อผักตามตลาดเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้ทั่วๆไปเลยแต่ปัจจุบันเนี้ยมีคนที่ใส่ใจสุขภาพ
อืม
เริ่มที่จะมองหาพวกผักปลอดสารพิษพวกผักที่ได้จากพวกเกษตรอินทรีย์อะไรหลายๆอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะคนที่
ค่ะค่ะค่ะ
มีภาระที่จะต้องเลี้ยงดูคนอื่น
อืม
อย่างเช่นจะซื้อผักไปปรุงอาหารให้ลูกเนี่ยครับ บางทีตัวเองเนี่ยจะกินผักอะไรยังไงก็ได้ พอพอพูดถึงลูกปุ๊บอ่าต้องผักปลอดสารพิษต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
ต้องดี อืมอืมอืม
อย่างข้าวโพดต้มในตลาดสามฝักยี่สิบบาทใช่ไหมครับ แต่พอข้าวโพดแบบปลอดสารพิษขนาดยังไม่ได้ต้มเลยบางทีฝักละสิบแปดบาทยี่สิบกว่าบาทเห็นไหมครับ
อื ม
คนเราก็ยอมซื้อละ แค่ขึ้นชื่อว่าปลอดสารพิษ หรือว่าขึ้นชื่อว่าซื้อให้คนที่เราซื้อให้คนที่เรารัก
อืมอืมอืม
ซื้อให้คนที่เราห่วงใยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งจะปลอดภัยทั้งผู้บริโภคแล้วก็ปลอดภัยทั้งตัวเราเองด้วย
อืมอืม อือฮึ
ก็อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยใส่ใจในเรื่องของสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะมาคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่
คนไหนไม่รู้
ขอบคุณค่ะ
ภาพ